สวัสดีครับผมเพชรเมจิกนะครับผมตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ MCC Hall The Mall นครราชสีมาครับผม ตรงนี้ครับก็ข้างในมีงานแต่งนะครับของกลุ่ม ที่ขับรถบิ๊กไบค์นะครับผมเดี๋ยวเรานะครับมาดูรถกันเลยนะครับว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างครับผมตัวนี้ครับผมเป็น CBR 1000 RR นะครับของ
รถผมครับรถผม
พี่หมี J8 นะครับผม คันนี้ของแต่งนี่เต็มเลยนะครับผม
ผมชื่อหมีครับ
ไม่ใช่เจ้าของรถครับ
เจ้าของรถครับ
น้องอย่ามาเล่นรถพี่ครับ ไม่ได้ครับ
ถามรายละเอียดได้นะครับ
ไม่ถามครับเดี๋ยวเราข้ามเลยครับผม
เดี๋ยวผมจะออก
ตัวนี้เป็น CBR 650F นะครับผมใช่ไหม
สำเนียงฝรั่งให้ฟัง
650F นะครับ แล้วก็เป็นโซนะครับ
นะครับต้องกับสวัสดีกันด้วยนะ
ฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ
ครับสำหรับพี่น้องชาว biker ครับ
ZX10 นะครับผม
ท่านใดที่ยังไม่ได้
เดี๋ยวต้องออกเสียงด้วย
นี่นะครับผม ZX10 นะครับ
ลงทะเบียนนะครับ
CX10
ขอเชิญ
อันนี้นะฮะ CBR 500 นะครับของกลุ่ม DH นะครับผมกล้องสั่นต้องขออภัยด้วยนะครับผมใช้มือถือถ่ายนะครับ อันนี้ 650 นะครับผม อันนี้เป็นดูคาติ 795 นะครับผมดูคาติ 795 นะครับ ต่อด้วยนะครับผม ดูคาติ Monster น่าจะตัวเดียวกันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับข้อมูล ตัวนี้เป็น ZX 14R นะครับผม แล้วก็เป็น ZX 10 นะครับ เป็นตัวเดียวกับที่ผมขี่อยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ZX 10 ปีเก่านะครับผม แล้วก็จะเป็น ZX 10 เหมือนกันครับ เป็นตัวเดียวกับของผมนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับได้ทำการ wrap สติ๊กเกอร์ใหม่แล้วนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผม ตัวนี้ครับเป็นดูคาตินะครับผม 128 โอ้ยไม่ใช่ครับผม เป็นดูคาติ 821 นะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้อะไรครับเนี่ยยามาฮ่าอะไรครับเนี่ย
MT07
09 ครับ 09 ครับตัวนี้ครับ ยี่ห้อดูเองเลยครับผม ตามนั้นครับผม อันนี้เป็น CBR 150 นะครับผม CBR 150 ล้อแดงโครเมียมนะครับ ล้อแดงโครมนะครับผม ต่อไปครับเป็น Ninja 300 นะครับผม Ninja 300 นะครับ แล้วก็เป็น R15 นะครับผม นี่ครับเจ้าของรถนี่ครับ เจ้าของรถ R15 นะครับ น้องบอมนะครับ แล้วก็เป็น ZX10 นะครับ ของ นักมายากลที่หน้าตาดีที่สุดใน3โลกนะครับ เอาผมล้อเล่นนะครับผมล้อเล่น อันนี้เป็น CBR 1000 double R นะครับผม ล้อก็เป็นล้อโครเมียมเหมือนกันนะครับผม ต่อไปครับก็ดูคาติ 821 นะครับผม นี่นะครับ มี part คาร์บอนด้วยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น CBR 650 นะครับ แล้วก็ S 1000นะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วต่อด้วย CBR 650 อีกคันหนึ่งแล้วก็ Z คันนี้ Z 1000ป่ะหรือ 800
Z800
Z8 ใช่ไหม ใช่ไหม800 หรือเปล่า
ใช่แน่นอน
Z 800นะครับผม แล้วก็ Ninja 650 นะครับ แล้วก็ต่อด้วย CBR 650 ของกัปตันอเมริกาครับคันนี้ก็สวยงามเลย นี่นะครับ มือสั่นนิดหน่อยนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ ของแต่งก็ ตามที่เห็นนะครับผม โอเคครับ นะครับ อันนี้เป็นงานแต่งนะครับผมจัดอยู่ที่ หน้าไม่ใช่หน้าสิใน MCC Hall เลยครับ MCC Hall เดอะมอลล์นครราชสีมานะครับผม จัดอยู่ในเดอะมอลล์ครับวันนี้ ขับรถขึ้นมาจอดกันบนเดอะมอลล์เลยนะครับผมสุดยอดเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงหนังนะครับโอเคครับคลิปนี้ครับผมเพชรเมจิกนะครับขอจบเพียงเท่านี้ครับเราวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ